สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูมีบทเรียนพิเศษนะคะ บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน CAI นะคะ วันนี้ก็จะมาในเรื่องนาฏยศัพท์ภาษาท่านะคะ เด็กๆอาจจะเคยเรียนไปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูนะคะว่าบทเรียน CAI คืออะไร อ่าสำหรับบทเรียน CAI นะคะ ก็จะเป็นบทเรียนอัจฉริยะนะคะ เป็นบทเรียนที่เด็กๆสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองนะคะ เลือกที่จะอยากเรียนอะไรก็เรียนอันนั้นเลือกได้เลยอ่าหน้าแรกนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลย เราก็คลิกที่เข้าสู่ระบบนะคะ อ่าแบบนี้ โปรแกรมนี้นะคะสามารถใช้ได้กับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กสามารถเปิดได้เลย แต่ถ้าใครที่อยากเปิดกับมือถือหรือโทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือ Android นะคะ เราก็ต้องโหลดโปรแกรม PowerPoint มาใส่ในเครื่องคอมในเครื่องมือถือของเราก่อนนะคะ เราถึงจะเปิดโปรแกรมนี้เล่นกับมือถือเราได้นะคะ อ่า นี่หน้าตาก็จะมีแบบนี้นะคะ คุณครูก็จะเปิดไปที่ วัตถุประสงค์แบบนี้ก็จะขึ้นมาเลย มีวัตถุประสงค์อะไรบ้าง แล้วก็กดที่ปุ่ม Home เมื่อกี้นะคะ เพื่อมาเมนูหลัก ปุ่ม Home ก็คือปุ่มบ้านแบบนี้นะคะ เด็กๆ นี่ก็จะเป็นคู่มือนะคะ คู่มือการใช้งานต่างๆ อ่า คู่ ปุ่ม Home ก่อนไปอย่างรวดเร็ว อันนี้ก็จะมีเนื้อหาฝึกเกมฝึกสมอง เอกสารอ้างอิง ประวัติผู้จัดทำนะคะ เดี๋ยวดูประวัติผู้จัดทำ พอเราอยากรู้เราก็คลิกเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นประวัติครูโบนะคะ ครูโบชื่อ อะไร สอนอะไร ตำแหน่งอะไร นี่ก็คือประวัติ แล้วเราก็กดปุ่มนี้เหมือนเดิมค่ะ อ่า เอกสารอ้างอิง เอกสารอ้างอิงก็คือครูโบ เอาเรื่องนี้มาจากไหน ไปเอามาจากตรงไหนบ้างนะคะ อ่า ต่อไปเป็นเกมฝึกสมอง เกมมีให้เล่นนะคะ สำหรับวันนี้ก็จะมีเกมอะไร เดี๋ยวดูก่อน อ่า อันนี้ทำอะไรร้องไห้ ร้องไห้ก็ต้องคู่กับ ท่านี้ไหม ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ ต้องคู่กับ อันนี้ไหม ไม่ใช่ นี่ท่าร้องไห้ ท่าโศกเศร้าเสียใจ อันนี้ท่าโศกเศร้าเสียใจนะคะ ถ้าม้า อันนี้ก็ต้องเป็นม้า แบบนี้ อันนี้เด็กๆก็เล่นได้เลยนะคะ กับมือถือก็ได้ แต่ถ้าเล่นกับมือถือย้ำนะคะ เด็กๆจะต้องโหลดโปรแกรม PowerPoint มาก่อน ต่อไปเป็นเนื้อหาบทเรียน สำหรับเนื้อหาบทเรียนเราก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ ก็จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็สามารถคลิกเล่นได้เลยค่ะ ว่าเราจะรู้เรียนเรื่องเนื้อหาอะไรก่อน อาจจะเอาเบอร์หกก่อนก็ได้ อ่า ภาษาท่าลักษณะของสัตว์ อ่า ก็จะมีแบบนี้มาค่ะ เราก็ไปหน้าหลักเราก็กดที่ปุ่ม Home นะคะ จะไปหน้าหลักอีกก็กดที่ปุ่ม Home อีก อ่าจะไปหน้าหลักอีกก็ ปุ่ม Home ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราเรียนเสร็จแล้ว อ่าโอเค อันนี้ก็เป็นการแนะนำสำหรับบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนค่ะ สำหรับวันนี้เราก็มาเรียนเรื่องนาฏยศัพท์และภาษาท่านะคะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ขณะที่เด็กๆเรียนนะคะ รบกวนผู้ปกครองนะคะ ถ่ายภาพเด็กๆขณะเรียนด้วยนะคะ ให้เห็นเด็กๆ แล้วก็เห็นโปรแกรมตัวนี้ด้วยนะคะ เห็นวิดีโอของคุณครูด้วยนะ แล้วก็ส่งให้คุณครูโบในอัลบั้มด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อ่ะสำหรับบทเรียนเรื่องภาษานาฏยศัพท์และภาษาท่านะคะ เรามาดูหัวข้อที่หนึ่งค่ะ นาฏยศัพท์คืออะไร อ่ะต้องให้ขึ้นรูปมือก่อนนะคะเด็กๆ ไม่ไป อ่ะ นาฏยศัพท์นะคะ หมายถึงศัพท์ที่ใช้เกี่ยวกับลักษณะท่ารำนะคะ พูดง่ายๆเลยค่ะ นาฏยศัพท์ก็คือศัพท์ที่ใช้เรียกท่ารำ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งวงหรือการจีบนั่นเองค่ะ อันนี้เขาเรียกว่านาฏยศัพท์ คำว่านาฏยะนะคะ หมายถึงการฟ้อนรำ การฟ้อนรำโดยการใช้ร่างกายของเราเนี่ยประดิษฐ์ท่ารำ รำขึ้นมาแบบนี้ เป็นการฟ้อน ส่วนศัพท์ก็คือ คำ ที่ต้องมีความหมายนะคะ คำก็คือทำให้ความหมายเกิดความหมายขึ้นมานั่นเองค่ะ พอนาฏยศัพท์ นาฏยะกับศัพท์มารวมกันนะคะ ก็หมายถึงศัพท์ที่ใช้เรียกเกี่ยวกับท่ารำนั่นเองค่ะ ต่อไปเราก็กดปุ่มนี้นะคะ ถ้าเราจะไป อืม อ่า นาฏยศัพท์นะคะ แบ่งออกเป็นสามประเภทใหญ่ๆเลย คือนามศัพท์ กิริยาศัพท์ แล้วก็นาฏยศัพท์เบ็ดเตล็ดนะคะ ส่วน ยิกๆย่อยๆของเขาแบบเนี้ย คุณครูก็จะสอนในระดับที่เราโตขึ้นอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันละเอียดมาก นามศัพท์ก็คือเหมือนเป็น คำศัพท์ที่ใช้เรียกการจีบ การตั้งวง เห็นไหมแบบนี้ ต่อเลยนะคะ ภาษาท่า เราจะมาเรียนรู้ตรงนี้สำหรับภาษาท่านะคะ เราเคยเรียนไปแล้วนะคะ ภาษาท่า วันนี้คุณครูก็จะมาทวนให้เราอีกรอบนึงค่ะ สำหรับภาษาท่านะคะ เป็นสารที่ใช้สื่อสารอย่างหนึ่ง ทั้งผู้ถ่ายทอดแล้วก็ผู้รับสาร เช่น การแสดงแทนความรู้สึกนั่นเอง แทนความรู้สึก แทนคำพูด แทนลักษณะเครื่องใช้ แทนลักษณะสัตว์ต่างๆนะคะ สำหรับคนนี้เขาทำท่าตัวเรานะคะ อันนี้เขาก็ทำท่ารักนะคะ ภาษาท่าเราก็จะแบ่งออกเป็นสามประเภทนะคะ เคยสอนไปแล้วก็หนึ่ง ภาษาท่าที่แทนคำพูด สอง ภาษาท่าที่แทนอารมณ์และความรู้สึก สาม ภาษาท่าที่แทนลักษณะการเลียนแบบของสัตว์นั่นเอง สำหรับภาษาท่าที่แทนคำพูดนะคะ ก็คือ เราไม่ต้องพูดอะไร เราก็ทำท่าเฉยๆปุ๊บก็จะสามารถตอบได้ว่าคนนี้ทำท่าอะไร อ่าเรามาดูคนแรกท่าชั้นนะคะท่าชั้นสำหรับในภาพนี้นะคะตัว ตัวนางนะคะหรือผู้หญิงนะคะก็จะใส่ผ้าโจงสีแดงนะคะลักษณะจะเป็นอ่อนแอน แบบนี้อ่อนอ่อนอ่อนช้อยอ่อนแอนอรชรอ่อนแอนนั่นเองค่ะส่วนตัวพระนะคะจะใส่เป็นผ้าโจงสีน้ำเงินจะดูมีสง่าราศี อ่าอันนี้จะเป็นท่าชั้นนะคะหรือท่าตัวเรานั่นเองค่ะตัวนางก็จะ จีบทรงหลังไปข้างนึงแล้วจีบที่อกนะคะนี่ตัวเราอันนี้เป็นท่าชี้นะคะหรือท่าโน่นนี่นั่นอะไรเหมือนที่ครูเคยทำให้ดูแล้ว ในวิดีโอถัดวิดีโอที่แล้วนะคะแล้วก็ท่าปฏิเสธก็คือท่าไม่นะคะปฏิเสธก็สายมือเล็กน้อยแบบไม่นะ อันนี้ก็ท่าเชิญนะคะหรืออัญเชิญอะไรต่างๆอัญเชิญเทพเทวานะคะ ท่าเดินค่ะสมมติเขาก้าวขานี้เข้ามาอีกทีนึงมือหรือแขนฝั่งนี้ก็จะเปลี่ยนไปเป็นฝั่งนี้นะคะหัวก็จะเปลี่ยน นี่เป็นท่าเดินของนางรำ อันนี้ก็จะเป็นท่านั่งของนางรำนะคะอันนี้ตัวนางนี่ตัวพระ ตัวนางก็จะนั่งแบบอ่อนช้อยตัวพระก็จะนั่งแบบสง่า นี่ก็การยืนค่ะแล้วก็มีการนอนด้วยนะคะสำหรับนาฏศิลป์เขาก็จะมีท่านอนด้วยนอนแบบนี้ไม่นอนเอนลงไปนะคะมีท่านอนแบบเป็นศิลปะของเขาต่อไปเป็นภาษาเป็นภาษาท่าที่แทนอารมณ์และความรู้สึกนั่นเองค่ะอนุหินเป็นอะไรเนี่ยอนุหิน หนูหินน้ำตาจะไหลนะคะ อ่าภาษาท่าที่แทนความรู้สึกก็คือมีความรู้สึกรักมีความรู้สึกคิดถึงความรู้สึกโกรธเศร้า อ่าอายยิ้มเออรู้รู้สึกดีใจอะไรแบบนี้ก็ก็มีท่ายิ้มออกมาอ่าสำหรับอันนี้นะคะก็เป็น ท่ารักนะคะมือทั้งสองประสานกันถ้าคิดถึงทำแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นท่าโกรธนะคะสำหรับตัวพระก็จะเอา มือไปถูหลังหลังหูนะคะตัวพระ อันนี้โศกเศร้าเศร้าใจ อันนี้ท่าอายนะคะอันนี้คือท่ายิ้มก็คือการแบบดีใจแล้วก็ยิ้มแสดงความรู้สึกนั่นเองค่ะต่อไปกดปุ่มนี้ เป็น ภาษาท่าที่เลียนแบบลักษณะของสัตว์นะคะ สัตว์ก็จะมีหนึ่ง ท่าม้านะคะแบบนี้ครูโบเคยทำแล้วท่าปลาก็เป็นการโบกโบก ว่ายไปไปมาท่ากบ ท่ากวางลิง เสืองูกระต่ายเป็ด นกแล้วก็ช้างคุณครูมีเวลาให้เราสิบนาทีนะคะไม่งั้นวิดีโอมันจะเด้งเหลืออีกหนึ่งนาทีนะคะอ่าภาระงานนะคะวันนี้ให้เด็กๆปฏิบัติท่ารำสามท่าอะไรก็ได้ในที่ครูสอนมาเมื่อกี้สามหัวข้อเนี่ยให้เด็กๆปฏิบัติมาสามอย่างอะไรก็ได้ถ่ายรูปลงอัลบั้มวิชาศิลปะให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้ไม่ต้องเขียนงานนะคะถ่ายภาพลงวิชาศิลปะแล้วครูโบก็จะมีเป็นใบงานออนไลน์นะคะเดี๋ยวครูโบจะแนบลิงก์ไว้ให้แล้วก็ ให้เด็กๆทำนะคะโอเคสำหรับวันนี้ขอให้เด็กๆตั้งใจนะคะ สวัสดีค่ะ